รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปดูดวงประจำเดือนทุกลัคนา โดยรายการดูดวงประจำเดือนนี้นะครับผมจะลงให้ทุกวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนหรืออาจจะเร็วกว่าหรือช้ากว่าทุกท่านก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับโดยรายการดวงประจำเดือนเนี่ยนะครับท่านจะได้รับสาระความรู้ถึง แปด เรื่องทีเดียวนะครับหนึ่งก็คือเรื่องการเงินนะครับสองคือการงาน สามคือความรัก สี่คือเรื่องสุขภาพห้าคือเรื่องเลขมงคลโดยเลขมงคลนะครับสำหรับท่านที่ใช้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนหรือใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับก็สามารถนำตัวเลขตรงนี้ไปเสี่ยงโชคได้ด้วยนะครับหกนะครับจะเป็นเรื่องของการปรับดวงเสริมชะตาให้ท่านนำไปใช้ทำบุญนะครับสร้างบารมีเสริมดวงกันได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับเจ็ดนะครับก็คือเรื่องฤกษ์มงคลนะครับซึ่งผมเตรียมมาให้ทุกท่านนะครับไว้ดูว่าวันไหนเราจะสวดมนต์คาถานะครับเสริมบารมีตัวเองวันไหนจะจุดเทียนดิถีสุภมงคลนะครับเพื่อที่จะสวดเสริมชะตาหรือวันไหนจะเป็นการปลุกมหายันต่างๆที่ท่านได้บูชากันไปนะครับเพราะว่าฤกษ์ตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมากโดยเฉพาะท่านที่ได้บูชาอะไรกันไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีฤกษ์ในการปลุกในการสวดทุกเดือนนะครับจะเป็นวันที่ดีมากแล้วเสริมกำลังชะตาบารมีของตัวเองนะครับและแปดนะครับก็จะเป็นพิธีรับศิษย์นักเรียนสมาธินะครับใครที่สนใจเรื่องธรรมะปฏิบัติในเรื่องของการปฏิบัติกรรมฐานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านสามารถเข้ามาเรียนกันได้เนื่องจากตอนนี้เนี่ยนะครับพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยนะครับพระอาจารย์ผู้ดูแลถ้ำบัวแดงเนี่ยได้มอบหมายให้ผมนะครับเปิดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมจากถ้ำบัวแดงเลยนะครับสาขากรุงเทพโดยมีผมเนี่ยอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลและถ่ายทอดวิชาต่างๆนะครับให้กับลูกศิษย์ทุกคนเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยนะครับนำไปปรับใช้ ไปแก้ทุกข์เข้าใจชีวิตตนเองนะครับ ตามแนวคำสอนของพระพุทธเจ้าครับ ภาพรวมของเดือนเมษายนนี้นะครับ มีเหตุการณ์สำคัญถึง ห้า เหตุการณ์เลยนะครับ โดยวันแรกก็คือวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ดาวพระพุธจะย้ายราศีเข้าสู่ราศีเมษนะครับ เหตุการณ์ที่สองนะครับ คือวันที่ สิบสอง ดาวพระศุกร์ก็จะมีการย้ายราศีเข้าสู่ราศีเมษ และเหตุการณ์ที่สามครับ วันที่ สิบสี่ ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษ เรียกว่าเป็นวันมหาสงกรานต์ด้วย และในวันเดียวกันนี้นะครับ จะมีดาวพระอังคารย้ายราศีเข้าสู่ราศีกรกฎด้วยนะครับ เหตุการณ์สุดท้ายเหตุการณ์ที่ห้า ประมาณปลายเดือนวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ดาวพระพุธก็จะมีการย้ายราศีครั้งหนึ่งไปสู่ราศีพฤษภ ฉะนั้นภาพรวมของวันสงกรานต์เนี่ยนะครับ ในวันที่ สิบสี่ เนี่ย ในทางโหราศาสตร์นะครับ บอกไว้ว่านางสงกรานต์ปีนี้นะครับ มีชื่อว่านางรากสดเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกบัวหลวงนะครับ เสด็จมาบนหลังสุกรด้วยท่าไสยาสน์หลับตามาด้วย และมีอาวุธเป็นตรีศูลและธนู ภักษาหารเป็นโลหิต ฉะนั้นความหมายในปีนี้นะครับ ทายว่าจะมีน้ำมาก มีฝนมาก มีน้ำตลอดปี มีพญานาคให้น้ำถึงหกตัว จะมีโอกาสน้ำท่วมด้วย ฉะนั้นหลังสงกรานต์เป็นต้นไปต้องระวังกันให้ดี ทั้งพายุฤดูร้อนนะครับ ฝนตกอย่างเฉียบพลันอย่างเงี้ยนะครับ เพราะจะมีพญานาคให้น้ำถึงหกตัวก็จะมีน้ำตลอดทั้งปี และก็ภักษาหารเป็นโลหิตตรงนี้ต้องระวังกัน เพราะว่าประมาณเดือนมิถุนายนเนี่ยดาวพระอังคารก็จะย้ายไปตรงไปเร็งกับพระเสาร์อีกนะ มันจะมีปัญหามีความวุ่นวายนะครับ หลากหลายรูปแบบเลย รวมไปถึงข้าวยากหมากแพง ประชาชนจะลำบากนะครับ รวมไปถึงใครที่มีพืชผลทางเกษตรเนี่ยนะครับ ทายว่าจะมีความเสียหายที่เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของเดือนเมษายนนะครับ ส่วนในรายละเอียดแต่ละเดือนก็อย่าลืมติดตามในดวงรายเดือนแต่ละเดือนด้วยครับผมอยากจะแนะนำนะครับ ให้แฟนๆรายการนะครับ ที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับ ได้รู้จักกับครูของผมนะครับ ครูของผมก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ เรียกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญานะครับ ได้ปฏิสัมภิทาญาณและสำเร็จวิชาสามนะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับ ที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ โดยที่ท่านได้เดินทางมานะครับ เผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิ ทำให้พวกเราเนี่ยนะครับ ได้รู้จักพระพุทธศาสนา แล้วก็เคารพศรัทธานะครับ เรียกว่าเข้าใจพระพุทธศาสนาจนถึงทุกวันนี้นะครับและมีเรื่องเล่ามากมายจากเกจิอาจารย์นะครับ ระดับพระวิปัสสนาจารย์ ระดับครูกรรมฐาน หรือฆราวาสนะครับ ผู้ทรงธรรมต่างๆนะครับ ที่เคยได้พบกับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร ทุกท่านล้วนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านไปมาไร้ร่องรอยนะครับ แปลงกายได้หลากหลายรูปแบบ และมาแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆให้กับผู้คนได้มากมาย เพื่อมาโปรดทุกคนนะครับ ใครที่มีความทุกข์ใจ ใครที่มีเรื่องร้อนใจต่างๆนะครับ ถ้าหากได้สักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วเนี่ยนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ ลัคนาสถิตพฤษภเมษายน สองห้าหกสี่ ชาวลัคนาสถิตพฤษภเนี่ยนะครับ เรียกว่าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการสูง เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองขยันอดทนนะครับ ทำอะไรก็มีความจริงจังหนักแน่นมั่นคงนะครับ แล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีมีสง่าราศี เป็นคนเรียบง่ายไม่มีพิธีรีตองสุขุมเยือกเย็นนะครับ บางครั้งคนมองว่าพูดน้อยนะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ดวงในเดือนเมษายนนี้นะครับ เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาสถิตพฤษภเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนอยู่ในตำแหน่งมหาอุดในภพลาภะนะครับ ฉะนั้น ชาวลัคนาสถิตพฤษภเนี่ยจะมีโอกาสดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตนะครับ อย่าปิดโอกาสตัวเองละกัน การเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของดาวพระพฤหัสที่เพิ่งย้ายราศีวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานะครับ ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการงาน และมีผลต่อดวงของตนเองทันที ฉะนั้นเวลาที่มีดาวศุภเคราะห์มาส่งผลถึงดวงชะตา สิ่งสำคัญก็คือเราอย่าปิดโอกาส บางครั้งโอกาสเล็กๆน้อยๆเราฟังดูเราเคยไม่เอาสิ่งนี้ แต่ในเดือนเมษายนนี้อยู่ดีๆมันจะกลายเป็นผลดีสำหรับตัวเราได้นะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระพุธนะ ดาวพระพุธนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนก็ยังอยู่ในภพลาภะ ถือว่ายังดีทีเดียว ใครที่ต้องการเก็บหนี้นะ เก็บหนี้เก่า เงินทวงถามเงินค้าง มีโอกาสสำเร็จนะครับ มีโอกาสสำเร็จ รวมไปถึง หุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจา หรือแม้กระทั่ง การกู้แบงค์นะ การเงินจากแบงค์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มีโอกาสสำเร็จดีมากนะครับ และใครที่ชอบเสี่ยงโชค สายเสี่ยงโชคนะครับ ชอบตัวเลขต่างๆนะครับ มีโอกาสมีโชคมีลาภเยอะมากทีเดียว ฉะนั้นในเดือน เมษาเนี่ยนะครับ ต้นเดือนเป็นต้นมาเนี่ย การเงินยังดีอยู่นะครับ แต่พอประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปนะ ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์เป็นต้นไป ให้ระมัดระวังด้วย จะมีการใช้จ่ายมากขึ้นนะ บางท่านอาจจะต้องใช้จ่ายไปกับการซ่อมแซมบางสิ่งบางอย่าง บางท่านรถยนต์ของเราขับรถช่วงไปเที่ยวตกหลุมล้อแตกอะไรอย่างนี้ หรือถูกเฉี่ยวชนต้องไปซ่อมแซม ยานพาหนะต่างๆหรือใครมายืมของของเราไปทำเสียหายแล้วไม่รับผิดชอบเราต้องไปจ่ายเองอะไรอย่างนี้นะครับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนนะฉะนั้นต้นเดือนดีอยู่กลางเดือนอาจจะมีเหตุแบบฉุกเฉินแบบนี้ท่านก็วางแผนให้ดีแล้วกันนะครับวางแผนให้ดีว่าเราจะจัดสรรปันส่วนยังไงยิ่งมาดูคลิปแล้วฉะนั้นก็ระมัดระวังเอาไว้ การงานนะครับ การงานเนี่ยอิทธิพลของดาวพระพฤหัสที่ย้ายเข้าสู่ภพกัมมะนะ ครั้งนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลง ชาวลัคนาสถิตพฤษภอาจจะเคยทำอะไรมานานหลายสิบปี แต่พอเดือนเมษายนนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สิ่งที่เคยทำมานานและหลายสิบปีมันจะหยุดได้แล้วพอได้แล้วเป็นการพักและเปลี่ยนไปทำสิ่งใหม่นะสิ่งใหม่เส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้ให้เราจัดการใหม่ไปทำค้าขายก็ได้สมมติบางคนทำงานราชการมาอยู่ดีๆเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือบางคนถึงเวลาเกษียณพอดีพักออกมามาทำค้าขายจะดีมากเลยนะมาทำค้าขายจัดการอะไรต่างๆเนี่ยนะฉะนั้นเรื่องของการงานมันก็จะเปลี่ยนแปลงมันจะมากขึ้นนะบางคนทำจนเหนื่อยเลยนะวุ่นหน่อยแต่วุ่นแล้วจะรวยนะครับตรงนี้ก็ทำกันไป
ปีใหม่ศักราชใหม่ ทิ้งความทุกข์ ทิ้งเคราะห์กรรม หมดทุกข์หมดโศก จุดเทียนชัยมงคลเสริมชะตาพลิกชีวิต ให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนา เป็นความมงคลรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ชุดเทียนชัยรุ่นบารมีบูรพาจารย์ สามความมงคลที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกหลายวาระ หนึ่ง เทียนชัยดิถีสุภมงคล ทำจากขี้ผึ้งแท้ ฝังแผ่นยัน ณมั่งคั่งดูดซับรับโชค ไส้เทียนได้ผ่านพิธีเสาห้า เสามหาอุด เสาเทพฤทธิ์ เสามหาเวท เรียบร้อยแล้ว สอง แผ่นตะกรุดมหายันเศรษฐีเรียกทรัพย์รับโชค เข้าพิธีพุทธาภิเษกเข้มขลัง ใช้พกติดตัวเจรจาการค้า เซ็นสัญญา โชคลาภ ค้าขายเรียกทรัพย์ สาม แผ่นทองบูชาดวงชะตา ณมหาอุดหนุนดวงโภคทรัพย์ จานตัวเลขดาวนพเคราะห์ในวันที่จุติเกิดของแต่ละท่าน พร้อมฤกษ์มงคลจุดเทียน มนต์คาถาสวดเสริมชะตา จุดความมงคลเปลี่ยนชีวิต บูชา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีเพียง หนึ่งร้อย ชุด หมดแล้วหมดเลย ติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอด Open Down หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ในเรื่องความรักนะครับ ดาวเจ้าเรือนความรักก็คือดาวพังคาร ดาวพังคารนะครับทับตัวตั้งแต่ต้นเดือนมาแล้วนะมีความสุขสดชื่นมีคู่คิดมีเพื่อนคู่คิดมีคนให้กำลังใจเรานะครับในแฟนของเราเนี่ยดีมากนะครับแล้วคนที่ไม่มีคู่ท่านอาจจะเจอคู่ที่เป็นสายเปย์นะครับในเดือนนี้จากการเดินทางจากการไปพบญาติพูดคุยถือว่าโดดเด่นมากส่วนคนมีคู่กับพากันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้มันมีความสุขนะ ในเรื่องของสุขภาพนะครับเดือนนี้สุขภาพเนี่ยให้ระมัดระวัง ในเรื่องของอากาศแปรปรวนอย่างเงี้ยอากาศร้อนอบอ้าวนะอยู่ดีฝนตกนะมีความชื้นนู่นนี่นั่นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นมันจะปวดหัวเวียนหัวมีเรื่องของสภาวะทางจิตใจอารมณ์นะรวมไปถึงปวดหัวเวียนหัวไข้หวัดให้ระวังสิ่งเหล่านี้นะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับในเดือนเมษายนนี้อยากให้ชาวลัคนาสถิตพฤษภเนี่ยนะครับไปถวาย หลอดไฟ หรือเกี่ยวข้องอะไรที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง รวมไปถึงเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเพื่อให้เป็นความมงคลแก่ตนเองตลอดทั้งเดือนนะครับ เลขมงคลนะครับผมเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนนะครับส่วนใครที่อยากจะลองเสี่ยงโชคนะฮะพอผมบอกไปว่าอู้การเงินน่าจะเสี่ยงโชคนะอยากจะลองเสี่ยงโชคท่านไปดูรายการเสี่ยงโชคในช่อง YouTube ของผมในหมวดโชคลาภนะครับจะมีรายการเฉพาะด้านเอาไว้เลยว่าถ้าคนอยากจะลองเสี่ยงโชคต้องเสี่ยงยังไงทำยังไงจะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวมีรายการวงล้อเสี่ยงทายมีรายการโชคใหญ่เงินทับตัวแล้วก็มีรายการเปิดเลขฝันให้โชคดูสี่รายการนี้แล้วท่านจะไปเสี่ยงโชคได้เลยนะครับตัวเลขนะครับ แปด สี่ ห้า เจ็ด ระวังเก้า
ทุกปัญหามีทางออก ดูดวง วางฤกษ์มงคล แก้ไขเบอร์โทร ออกแบบลายเซ็นเงินล้าน ออกแบบโลโก้กิจการ ตั้งชื่อกิจการ แก้ไขชื่อสกุลตั้งต้นตระกูล ปรับแก้เลขบ้าน เลขรถ พิธีกรรมมงคลต่างๆ รู้ลึก รู้จริง แม่นยำ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด Open Down หรือโทร ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ฤกษ์มงคลสำหรับเดือนนี้นะครับ ในเดือนเมษาเนี่ยนะครับจะมีฤกษ์มงคลที่ผมเตรียมเอาไว้ให้นะครับสำหรับการสวดเสริมดวงชะตา หรือท่านใดที่มีมหายันมนตาเก้านะ มีมหายันปักษาสวรรค์ มหายันนะมั่งคั่งดูดทรัพย์รับโชคอย่างเงี้ยนะครับ ในวันเวลาที่ผมให้ให้ท่านสวดได้เลยนะครับ โดยบทสวดมนต์ที่เลือกใช้นะครับ ปกติก็จะมีอยู่สามแบบ หนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นบทสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า สอง เรียกว่าเป็นบทที่เป็นข้อสาธยายธรรม สามเนี่ยเรียกว่าเป็นมนต์คาถา ตัวมนต์คาถาเนี่ยแหละครับที่ผมจะให้สวดในฤกษ์ที่ผมให้นะครับ มนต์คาถาจะเป็นลักษณะของประโยคคำสั่ง ใครที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต ใครที่อยากจะสวดเสริมกำลังดวงชะตานะครับ ให้ใช้มนต์คาถาและสวดในวันเวลาที่ผมบอกนะครับ ท่านใดที่มีเทียนดิถีสุภมงคลนะครับ ให้จุดตามฤกษ์ที่ผมให้ด้วยนะครับ เพราะเทียนเหล่านี้เนี่ยนะครับ มีความพิเศษคือมียันอยู่ข้างในนะครับ จุดต้องสวดให้หมดแท่งเทียนนะครับ ไม่ใช่ว่าพอลมพัดดับปุ๊บแล้วท่านก็ไม่จุดต่อ ท่านต้องจุดต่อจุดสวดให้หมดแท่งเทียนเนื่องจากมียันอยู่ข้างในตามลักษณะที่ท่านได้บูชากันไปนะครับ ฤกษ์นะครับ วันแรกคือวันที่ สิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที วันที่สองนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เวลา หกโมงยี่สิบเจ็ดนาที ทั้งสองวันนี้นะครับเป็นวันพฤหัสนะครับ ฉะนั้นใครที่มีมหายันต่างๆ และมีเทียนดิถีสุภมงคล ให้จุดและสวดในวันเวลาที่ผมให้นะครับ ส่วนฤกษ์รับสิทธิ์นะครับ ของสถาบันพลังพุทธานุภาพประจำเดือนเมษายนนะครับ จะมีขึ้นในวันที่ เก้า เมษายนนะครับ เวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ฉะนั้นใครที่สะดวกนะครับ ท่านลงทะเบียนมาที่ ไลน์ แอด Open Down ด้วย ผมจะได้ระบุจำนวนนะครับ และเตรียมธูปเทียนแพรมาด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้เข้าเรียนสมาธิต่างๆ การปฏิบัติต่างๆ เรียนกสิณ เรียนข้อปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ตามวันเวลาที่ผมแจ้งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมรายการเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับ และได้ให้คำติชมต่างๆนะครับ พวกเรานะครับ ทีมงานของอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับ ก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ ให้รายการของเราเนี่ยมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์กันมากขึ้นนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม คำว่าติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย เวลาเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับ รวมไปถึงท่านที่อยากพูดคุยกับผมนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ที่กลุ่ม ไลน์ Square เผื่อใครสนใจ อยากจะสอบถามการเดินทางไปถ้ำบัวแดง จะสอบถามเกี่ยวกับหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ ผมสามารถให้ความรู้และถ่ายทอดให้ได้ ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดที่ลิงก์และเข้าไปได้เลย แล้วก็ใส่หน้าตัวเองไปพูดคุยกันนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะชมรายการต่างๆนะครับ ผมแนะนำรายการในช่องเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ท่านเข้ามาแล้วไปกดที่ปุ่ม playlist นะครับ แล้วก็เลือกหมวดที่ท่านสนใจได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวดดวง หมวดดวงนะครับ ก็จะมีดวงรายเดือน ดวงรายสัปดาห์นะครับ ดวงดีเกรด เอ ประจำเดือนอย่างเงี้ยนะครับ ท่านดูได้ ใครที่สนใจเรื่องโชคลาภนะครับ มันก็จะมีหมวดโชคลาภนะครับ ก็มีรายการวิเคราะห์ดวงดาว รายการวงล้อเสี่ยงทาย รายการโชคใหญ่เงินทับตัวนะครับ หรือใครที่อยากคุยเรื่องธรรมะ ก็จะมีหมวดธรรมะธรรมนิมิตอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีสิ่งที่ผมสอนเกี่ยวกับธรรมะปฏิบัติต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย รวมไปถึงใครอยากพูดคุย มีเนื้อหาสาระโหราศาสตร์ เนื้อหาสาระโลกทิพย์ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ท่านก็เลือกหมวดคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับ และในท้ายคลิปนี้นะครับ ท่านสามารถกดปุ่มวงกลมนะครับที่อยู่ด้านขวาเนี่ยนะครับ กดติดตามที่ตรงนี้ได้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ